7 เครื่องดื่มยามเช้าที่คุณควรรู้ เพื่อช่วยดูแลสุขภาพไต และขับสารพิษออกจากร่างกาย
ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นวันใหม่เฉยๆนะ แต่มันคือโอกาสสำคัญที่เราจะได้ดูแลสุขภาพกันในระยะยาวเลย และเชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด ก็คือเครื่องดื่มแก้วแรกของวันนี้แหละครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เครื่องดื่มที่เราเลือกดื่มเป็นอย่างแรกเลยนะ ทันทีที่ลืมตาตื่นนอนเนี่ย มันเป็นโอกาสทองในการฟื้นฟูร่างกาย หรือว่ามันกลับกลายเป็นภาระหนักอึ้งให้ไตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า สภาวะของไตในตอนเช้าตรู่มันเป็นยังไง เพราะต้องบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่ไตของเราอ่อนไหวมากที่สุดของวันแล้วครับ คืออย่างนี้นะครับ หลังจากที่เรานอนหลับไป 7-8 ชั่วโมง ร่างกายเราจะอยู่ในภาวะขาดน้ำเล็กน้อยโดยธรรมชาติเลย ซึ่งมันก็จะทำให้เลือดมีความหนืดแล้วก็ข้นขึ้น ทีนี้พอเราตื่นปุ๊บ ไตนี่แหละครับ คืออวัยวะด่านแรกที่ต้องรีบเร่งทำงานทันทีเลย เพื่อกรองของเสียที่มันสะสมมาตลอดทั้งคืน แล้วก็ปรับสมดุลของเหลวในร่างกายให้กลับมาเป็นปกติ ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ช่วงเวลานี้เองครับ ที่ไตจะไวต่อสิ่งที่เราดื่มเข้าไปมากเป็นพิเศษ เครื่องดื่มแก้วแรกจึงเหมือนเป็นตัวกำหนดชะตาเลยว่า ไตของเราจะเริ่มต้นวันแบบสบายๆ หรือต้องทำงานหนักแบบหามรุ่งหามค่ำตั้งแต่เช้าตรู่กันเลย และนี่แหละครับคือจุดที่หลายคนพลาดกัน เรามักจะเลือกเครื่องดื่มที่คิดว่าเออ ดีต่อสุขภาพแน่ๆ แต่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นกับดักที่ทำร้ายไตเราโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หลายๆ คนเลยครับ เริ่มต้นวันด้วยกาแฟหวานๆมันๆ หรือบางทีก็เป็นน้ำผลไม้กล่องที่คิดว่ามีประโยชน์ หรือแม้แต่ชาสมุนไพรบางชนิดที่แปะป้ายว่าเพื่อสุขภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยคือภาระโดยตรงที่ไตต้องรับมือทันทีเลยนะครับ เพราะมันต้องเร่งกรองน้ำตาลปริมาณมหาศาล ในสภาวะที่เลือดเรายังข้นๆอยู่เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองมาดูเรื่องราวของคุณสมชาย อายุ 59 ปีกันครับ ท่านเชื่อสนิทใจเลยว่าน้ำแครนเบอรี่นำเข้าเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูไตได้ ก็เลยดื่มทุกเช้าเป็นประจำเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ สิ่งที่น่าตกใจก็คือ เครื่องดื่มที่ท่านคิดว่าดีต่อสุขภาพเนี่ย มันกลับเป็นการเติมน้ำตาลกับโพแทสเซียมปริมาณมหาศาลเข้าร่างกายทุกเช้าเลยนะครับทำให้ค่าไตของท่านพุ่งจาก 2.1 ไปเป็น 3.4 ในเวลาแค่ 4 เดือนเท่านั้นเอง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่า ความตั้งใจที่ดีอาจส่งผลเสียร้ายแรงได้ ถ้าเราขาดความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้ถึงข้อควรระวังกันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือ 7 สุดยอดเครื่องดื่มจากธรรมชาติ ที่จะมาช่วยฟื้นฟูแล้วก็ลดภาระให้กับไตของเราในตอนเช้า ได้อย่างแท้จริงเลยครับ เริ่มต้นด้วยสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังสุดๆ เลยครับ น้ำมะนาวเนี่ยมีกรดซิตริก ซึ่งจะเข้าไปจับกับแคลเซียมในปัสสาวะ ช่วยป้องกันการก่อตัวของนิ่วได้ดีมาก ส่วนเกลือหิมาลายัน จะช่วยเติมแร่ธาตุจำเป็น เพื่อปรับสมดุลของเหลว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือสัดส่วนต้องใช้เกลือแค่ปลายช้อนชาเท่านั้น ถ้าใส่เยอะไปจนเค็มเนี่ย มันจะกลายเป็นภาระให้ไต แทนที่จะช่วยนะครับ ต่อมาเป็นคู่หูที่โดดเด่นมากในเรื่องการขับของเสียแล้วก็ลดการอักเสบอย่างอ่อนโยน นั่นก็คือ ชารากแดนดิไลออน และน้ำขึ้นฉ่ายสดครับ ชารากแดนดิไลออนเนี่ยนะครับ มันจะช่วยขับของเสียโดยที่ไม่ไปดึงแร่ธาตุสำคัญสำคัญออกจากร่างกายเหมือนยาขับปัสสาวะบางชนิด แล้วก็ยังมีอินูลิน ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ช่วยให้ลำไส้เราแข็งแรง พอของเสียจากลำไส้ลดลง ไตก็รับภาระน้อยลงโดยตรงเลยครับ อย่างกรณีของคุณสุภาพที่ค่าไตคงที่แถมยังรู้สึกสบายตัวขึ้น หลังจากดื่มต่อเนื่องแค่ 3 เดือนเองครับ ส่วนน้ำขึ้นฉ่ายสดนะครับ ในตัวมันจะมีสารที่ช่วยให้หลอดเลือดของเราคลายตัวลง พอมันคลายตัวเลือดก็จะไหลไปเลี้ยงไตได้ดีขึ้น เป็นการลดแรงกดดันต่อไตโดยตรงเลย แต่สำหรับคนที่ไม่เคยดื่มเลยนะคะ ควรจะเริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อน ค่อยๆ ให้ร่างกายได้ปรับตัวนะครับ เรามาดูกันต่อที่อีกคู่หนึ่งค่ะ ซึ่งคู่นี้จะเน้นเรื่องการควบคุมความดันโลหิต แล้วก็การปกป้องเซลล์ไตโดยเฉพาะเลย นั่นก็คือชากระเจี๊ยบ และชาเขียวผสมขิงสดครับ ในชากระเจี๊ยบจะมีสารสำคัญตัวหนึ่งที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงมาก มันจะช่วยลดความเสียหายของเซลล์ไตได้ และที่สำคัญเลยคือช่วยควบคุมความดันโลหิตได้ดีมาก อย่างกรณีของคุณประสิทธิ์นี่ ความดันดีขึ้นจนคุณหมอต้องปรับลดยาให้เลยครับ ส่วนชาเขียว พอเอามาผสมกับขิงสดแล้วเนี่ย โอ้โห มันจะทำงานเสริมกันอย่างยอดเยี่ยมเลยครับ คือชาเขียวจะช่วยลดการอักเสบโดยตรง ส่วนขิงก็จะไปช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทำให้ไตรับภาระน้อยลงไปโดยปริยาย เป็นการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบมากครับ และคู่สุดท้ายนะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับผู้ที่มีอาการบวม หรือมีภาวะโลหิตจางร่วมด้วย นั่นก็คือชาพาสเล่และชาใบตำแยครับ ชาพาสลีย์เนี่ยเขาจะช่วยขับน้ำแล้วก็โซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกายเรา จึงช่วยลดอาการบวม แล้วก็ลดแรงกดดันต่อไตได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ อย่างในกรณีของคุณอนันต์เนี่ยเห็นผลชัดเจนมาก หลังจากดื่มต่อเนื่อง 8 เดือน ค่าไตลดลงจาก 2.3 เหลือ 2.0 แถมอาการเจ็บปวดจากนิ่วก็หายไปเลยครับ ส่วนชาใบตำแยต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเครื่องดื่มบำรุงเลือดสำหรับผู้ป่วยโรคไตเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามันมีธาตุเหล็กในรูปแบบที่ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้ง่าย ช่วยแก้ปัญหาโลหิตจางได้โดยตรงเลย อย่างคุณวรณีที่ค่าเลือดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเลยครับ เอาล่ะครับ เมื่อเรารู้จักเครื่องดื่มทั้ง 7 ชนิดกันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะนำไปใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดล่ะคำตอบก็คือการสลับดื่มในแต่ละวันนั่นเองครับ นี่คือตัวอย่างตารางการดื่มที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะครับ เราจะสลับคุณประโยชน์กันไปในแต่ละวันเลย เริ่มจากวันจันทร์ด้วยน้ำมะนาวเพื่อปรับสมดุล แล้วก็ตามด้วยสมุนไพรต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยบำรุงไต ในแง่มุมที่แตกต่างกันไป เคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ คือควรดื่มตอนท้องว่างก่อนอาหารเช้าอย่างน้อยสัก 30 นาที เพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารดีๆ ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วทำไมเราต้องสลับดื่มล่ะ ดื่มตัวที่ดีที่สุดตัวเดียวไปเลยไม่ได้เหรอ เหตุผลง่ายๆเลยครับ 1. คือเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลาย 2. คือเพื่อป้องกันไม่ให้ไตต้องทำงานกับสารประกอบชนิดเดิม ซ้ำๆทุกวัน และเหตุผลข้อที่ 3 ที่สำคัญมากคือ สมุนไพรแต่ละตัวจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูไตในด้านที่ต่างกันทำให้เกิดการบำรุงแบบองค์รวมนั่นเองครับ เพื่อการสรุปทั้งหมดนี้ เรามาฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตและโภชนาการผู้สูงอายุกันครับ ว่าท่านมองเรื่องนี้อย่างไร ผู้เชี่ยวชาญย้ำชัดเลยนะครับว่าเครื่องดื่มแก้วแรกนี่แหละ คือตัวกำหนดภาระของไตไปทั้งวันเลย และความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับน้ำผลไม้กล่องคือสิ่งที่อันตรายที่สุดคำแนะนำที่ดีที่สุดจึงไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงนะครับ แต่คือการบำรุงอย่างจริงจัง โดยการสลับดื่มเครื่องดื่มง่ายๆ ที่เราทำเองได้ที่บ้าน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี่เองครับ ที่จะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพไตของเราในระยะยาวได้ สุดท้ายนี้ก็เลยเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนแค่เครื่องดื่มแก้วแรกของวันตั้งแต่วันนี้ สุขภาพไต และสุขภาพโดยรวมของเราในอีก 10 ปีข้างหน้า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้บ้าง การเริ่มต้นเล็กๆ ในวันนี้อาจจะหมายถึงสุขภาพที่ดีกว่าอย่างยั่งยืนในอนาคตของเราก็ได้นะครับ